สวัสดีผู้ปกครองและ นักเรียนทุกคน คุณครูชื่อคุณครูทองสุขอ่อนแจ้ง สอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมปีที่สอง เริ่มทำความเข้าใจ คณิตศาสตร์ชั้นประถมปีที่สอง ต่อจากครั้งที่แล้ว สำหรับนักเรียนชั้นประถมปีที่สองนักเรียนจะ เริ่มนับจำนวนนับตัวเลขตั้งแต่หนึ่ง ถึงหนึ่งพัน ได้อย่าง ได้อย่างดี ทั้งการอ่านการเขียนได้อย่างคล่องแคล่ว ทั้งตัวเลขและตัวหนังสือ ถ้านักเรียนนับจำนวนนี้ได้ดีแล้วนักเรียนก็สามารถจะเรียนรู้ทำความเข้าใจตัวเลขโดดในแต่ละหลักได้เป็นอย่างดีเช่น อันนี้หัวข้อเรื่องการเขียนจำจำนวนในรูปของการกระจาย เดี๋ยวจะมีตัวอย่างอธิบายให้มันเป็นตัวเลข สามหลัก คือมีหลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อย อันนี้ก็หัวข้อเรื่องการนับเพิ่มทีละสอง การนับลดทีละสองเดี๋ยวจะมีตัวอย่างต่อไปแต่ละ หัวข้อ เอามาเริ่มเรื่อง การเขียนจำนวนนับในรูปของกระจายเป็นการเขียนตัวเลขในรูปของ การบวกค่าของตัวเลขโดด ในรูป อยู่ในรูปของหลักต่างๆจำนวนนั้น ถ้าตัวเลขหลักใดเป็นศูนย์ ไม่นี้ไม่ไม่จำเป็นจะต้องนำมาเขียนในรูปของการบวก หรือเขียนในรูปของการบวกก็ได้ เช่นตัวอย่าง นักเรียนมาดูทำความเข้าใจนะอย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นี้ว่านักเรียนจะต้องรู้ว่า ค่าของเลขแต่ละหลักที่อยู่ เลขเจ็ด คืออยู่ในหลักหน่วย ศูนย์คือ อยู่ในหลักสิบ เก้าอยู่ในหลักร้อย เวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็มากระจายออกนะ กระจายออกก็คือเจ็ด อยู่ในหลักหน่วยศูนย์อยู่ในหลักสิบเก้าอยู่ในหลักร้อยก็อ่านว่าเก้าร้อยเจ็ด อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนักเรียนอาจจะเรียนตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง คือเรียนตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง มีนักมีเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อย นะ นักเรียนอาจจะไม่อาจจะตัวเลขยังไม่ถึง หนึ่งพัน แต่ป สอง นี่เราจะต้องกระจายตัวเลขให้ได้ถึง หนึ่งพัน ทั้งเป็นตัวเลขและตัวหนังสืออย่างคล่องแคล่วนะมาดูตัวอย่างที่สองอันนี้ศูนย์ไม่มี ศูนย์ไม่มีคือสองนี่ก็อยู่หลักหน่วย สี่ เท่ากับเมื่อกี้ศูนย์อยู่หลัก ศูนย์ตัวนี้กับศูนย์ตัวนี้ไม่เหมือนกันสี่ ศูนย์ สี่ตัวนี้มีเท่ากับมีค่าเท่ากับสี่สิบ แปดมีค่าเท่ากับแปดร้อย แปดร้อยสี่ แปดร้อยสี่สิบสอง นะเราอ่านเต็มแต่เขียนในรูปการกระจายได้ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆของ เพียงแค่สองตัวอย่างเท่านั้นแต่ถ้านักเรียนมาเรียนจริงๆเนี่ย นักเรียนจะเห็นภาพ ของรูปภาพแต่ละ จริงๆแล้วนักเรียนชั้นป สอง ประถมชั้นป สองเนี่ยนักเรียนจะต้องมองภาพประกอบการเรียนรู้แต่ละหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยมันจะมีภาพประกอบในหนังสือเรียนทำแบบฝึกหัดแต่อันเนี้ยครูอธิบายให้เห็นคร่าวๆว่าเพื่อเป็นการเข้าใจเบื้องต้นของการเรียนรู้ ระยะแรกๆนะ ต่อไปตัวอย่างที่ ตัวอย่างที่สองเป็นการนับเพิ่ม ทีละสอง นับเพิ่มทีละสองเป็นการนับเพิ่ม เพิ่มจากจำนวนที่ จำนวนที่เริ่มต้นทีละสองต่อเนื่องกันไป การเริ่มต้นของนับทีละสองเนี่ยเราก็จะต้องมีตัวอย่าง เช่น ตัวอย่าง สอง เริ่มที่สอง สองเพิ่มอีกสองก็ตัวเลขต่อไป ก็เป็นสี่ ก็จะสี่ สี่เพิ่มอีกสองก็เป็น หก หกเพิ่มอีกสองก็เป็นแปด แปดเพิ่มอีกสองก็เป็นสิบ ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสิบต่อไปก็นักเรียนอาจจะทำความเข้าใจเพราะอันนี้มันเป็นตัวอย่างง่ายๆนะจากสิบก็เป็นสิบสอง สิบสองก็เป็นสิบสี่อันนี้ครูยกตัวอย่างเพียงง่ายๆเพื่อจะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด นะเพราะมันมีในแบบฝึกหัดการนับลดนับเพิ่ม เพื่อจะเป็นการเรียนรู้ประกอบการเรียนรู้ให้นักเรียนทำความเข้าใจ แต่ถ้านักเรียนเข้าใจตรงนี้ครูว่านักเรียนต้อง ทำความเข้าใจตั้งแต่ป หนึ่ง แล้วเพราะว่ามันตัวเลขไม่ยากนะ ต่อไป การนับลดทีละสอง เป็นการนับลดออกครั้งละสองเท่าๆกันไปเรื่อยๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆแต่ การนับลด ก็ต้องมีตัวตั้ง นะ ครูกำหนดให้ตัวอย่าง มันเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เมื่อกี้นับ เพิ่มแต่นี้นับลดนะก็เริ่มจากสิบ สิบลบไปสองนะลบไปสองนักเรียนคิดในใจได้เลยว่าสิบลบสองก็เหลือแปด แปดลบสองก็เหลือเหลือหก หกลบสองก็เหลือสี่ สี่ลบสอง ก็เหลือสอง สองลบสองก็เหลือศูนย์นะตัวเลขอันนี้นักเรียนเข้าใจง่ายๆเลยนะนักเรียนอาจจะเพิ่มลด โดยที่ว่านักเรียนคิดในใจแต่ถ้านักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวเลข ระดับนี้ที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจมากกว่าเพราะว่าในชั้นประถมปีที่สองเนี่ย มันจะมีบวก บวกเพิ่มครั้งละห้าครั้งละสิบต่อไปเรื่อยๆแต่ต้องนักเรียนต้องค่อยๆทำความเข้าใจ นะเพิ่มทีละห้าเพิ่มเพิ่มทีละหนึ่งร้อยไปเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีรูปภาพประกอบ นะถ้ามาเรียนเรียนเนี่ยจะมีหนังสือเรียน อธิบายชัดครูจะอธิบายให้นักเรียนเรียนเข้าใจง่ายมีการระบายสีเพิ่มสีสันเข้าไปในแต่ละหลักหน่วยหลักสิบเพื่อจะให้นักเรียนแยกหน่วยแต่ละหลักได้ถูกต้อง และเข้าใจมากยิ่งขึ้น สำหรับ คณิตศาสตร์นักเรียนอย่าไปคิดว่าคณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่ยากนะ คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ใช้กับชีวิตประจำวัน นะถ้านักเรียนทำความเข้าใจได้ นักเรียนจะรักคณิตศาสตร์และคณิตศาสตร์จะง่ายสำหรับตัวนักเรียนตลอดไปนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ